สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาสร้างลานโบว์ลิ่งกันนะครับ จริงๆ คือผมแค่หาอะไรทำคั่นระหว่างรออัปเดตปาร์ตี้เฉยๆ เพราะว่าอันเนี้ยอีกประมาณ สี่ ชั่วโมงอะครับ อัปเดตปาร์ตี้ก็จะมาแล้วนะ แต่วันนี้ยังไม่มีคลิปลงเลย ก็เลยต้องมาทำคลิปซะหน่อยนะครับ <laughs> ไหนๆก็นี้แล้วเลยทำกิจกรรมที่มันแบบไม่ได้ยากมาก โอเค ตอนนี้แคมป์เวลสามแล้วครับทุกคน มาเริ่มหาของก่อน ที่จริงเราจะเริ่มตัดไม้เลยก็ได้นะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าถ้าตัดไม้ตอนนี้เลยเนี่ยมันจะนานมากเลยครับ เพราะว่าเราต้องใช้ไม้ทั้งหมด อ่า ผมอยากได้แบบความยาวขนาด สี่ ใช่ป่ะ มันคูณ สี่ ก็หมายความว่าต้องใช้ไม้ประมาณ สิบสอง สี่ สี่สิบแปด นะครับ แล้วก็เอา สี่สิบแปด ไปคูณ สอง ก็เป็น เก้าสิบหก อัน เออ นั่น นั่นคือไม้ทั้งหมดที่เราต้องใช้ แล้วก็ยังต้องไปตามหาพัดลมด้วยนะครับ ดังนั้นเราไปเดินหาก่อนน่าจะดีกว่า โอ้ เก้าอี้นี่ไงไม้เนี่ย ถ้าได้เก้าอี้อย่างนี้สัก สองสาม ชุดเนี่ยก็สบายๆนะครับ พัดลม พัดลม ขอพัดลมหน่อยสิ ทำไมผมเดินไม่เจอพัดลมเลยว่ารอบนี้ เราต้องการพัดลม สิบ อันนะครับ ไปเป็นพินของเรา อ่า นี่ไงได้พัดลมอันนึงแล้วครับ ไม้เราเยอะอยู่นะเนี่ย สี่สิบห้า เนี่ย เอาจริงๆ ทำเป็นเล่นไปผมว่าเราอาจจะไม่ต้องหาขวานก็ได้เนี่ย น่าจะได้เอาเก้าอี้มายัดรัวๆ เฮ้ เหมือนเจอบ้านเก้าอี้แล้วครับ ถ้ามีเก้าอี้สัก สี่ อัน เราก็จะใกล้ละ <laughs> ไม้นี่จะเตรียมใกล้เสร็จโดยที่ยังไม่ต้องตัดไม้เลยนะ อ๋อ แต่บ้านนี้ไม่มีเก้าอี้เลยวะ เขาไม่อยากให้เราทำเสร็จไว ได้พัดลมเพิ่มครับ อ๋อ ตะกี้ผมเผลอเอาพัดลมยัดเครื่องนี่หว่า เพราะเพิ่งนึกออกอะเนี่ย เออ ตะกี้ยัดเครื่องกันหมดเลย พัดลมเราก็อยู่ในเครื่องด้วย ตายแล้ว ไม่เป็นไร ตัวเดียว <laughs> ตะกี้ได้ตัวเดียวเอง โอเค แต่เราได้ชดเชยอยู่ครับ ตอนนี้ได้มาสามตัวละ สี่ตัวเลย จริงๆผมนึกไม่ออกเหมือนกันนะ แบบตอนแรกผมก็คิดว่าจะเอาอะไรมาเป็นพินดี พัดลมเนี่ยมันดูเข้าทรงสุดแล้วครับ แต่ว่าพัดลมเนี่ยด้วยความที่มันเป็นแบบฐานมันค่อนข้างอ้วนอะ เวลาที่เราวางแปะไปแล้วกว่ามันจะล้มอะ ตอน ตอนกระแทกมันก็จะไม่ได้ล้มเลย เออ นึกออกใช่ไหม เพราะว่าฐานมันค่อนข้างใหญ่ เอ้ย หมาอัลฟา โอเค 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 ไม่โอเค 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 เสียฐานไม่ได้ครับ เสียชีพอย่าเสียฐาน พัดลมอีกตัวหนึ่งว่ะ โอเค เสียฐานได้ละ โอเค พัดลมได้มาสี่แล้วครับ แคมป์เลเวลห้าด้วย อย่างนี้ชิลอยู่นะ อ่า เป็นป่าลาวาด้วยครับทุกคน ถ้าเป็นป่าลาวาแล้วก็มันจะมีเก้าอี้ให้เราฟรีๆนะครับ อยู่ตาม <laughs> อยู่ตามบ้านที่มันพัง ไหนบ้านพังมีเก้าอี้ให้ผมป่ะ โอ้โห ได้พัดลมมาอีกสองตัวนะครับอย่างนี้ อ๋อ ขอบคุณพระเจ้าเช้าสักที มืดแล้วมองไม่เห็นอะไรเลย ดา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  มีของให้ผมไหม นี่ไงพัดลมอีกอันหนึ่งนะครับ น่าจะเยอะแล้วเนี่ย เอาจริงๆน่าจะขาดไม่เยอะแล้วล่ะ โอ้หิวพอดีเลยครับ ขอบคุณครับเค้ก มีถังน้ำมันอีกอันหนึ่งอยู่ในนั้นว่ะ ฮึบ เราโยนนี้ข้ามทวีปไปก่อน โอ้ ข้ามทวีปอะไรวะแค่นี้ <laughs> ทำไมแรงนายโยนน้อยจังปกตินายโยนไกลกว่านี้ไม่ใช่เหรอโทมัส อึ๊บ หรือถังน้ำมันมันหนักวะ เหมือนล่าสุดตอนที่เขาไออัพแบบตัวรูปไอคอนด้านล่างอะครับ เขาทำให้น้ำหนักของสิ่งของมันเปลี่ยนไปนะ เพราะว่าหลายๆอย่างผมรู้สึกว่าโยนแล้วมันแบบมันหนักกว่าปกติอะ อย่างไมโครเวฟตอนเนี้ย ผมว่าไมโครเวฟเนี่ยหนักขึ้นเยอะเลย โอเคถึงแคมป์ละ เออหนักขึ้นจริงแต่กี้จริงๆถ้าโยนรับอะไรแกเข้าละ โอเคต้องปรับตัวนิดนึง <laughs> แต่ถ้าปรับจนชินแล้วน่าจะโยนได้สบายๆได้มาอีกสี่ตัวครับตอนนี้มีทั้งหมดแปดแล้วเราขาดอีกสองตัวนะครับไม้เราขาดอีกสามสิบอันแล้วเราก็จะได้แล้วลานโบว์ลิ่ง มันมีหอคอยแถวๆนี้ปะที่มันจะให้ไฟฉายเราอะเออเนี่ยอันนี้ ใช่ไหมอันนี้จะมีไฟฉายให้ผมปะวะ กวางมา โอเคได้แล้วครับไฟฉายลมอีกตัวหนึ่งแล้วครับเก้าแล้วเราขายแค่ตัวเดียวเราจะได้แล้วครับ กวางนี่เดินไล่ผมมาเลยผมให้ยันเช้า แต่ไม่ใช่เข้ามาข้างในนะเอออยู่อยู่ข้างนอกนะเว้ยไม่ใช่เข้ามาข้างใน โอเค ขาออกเนี่ยอันตรายอยู่กวางไปไหนแล้ววะ อุ้ยอยู่ข้างบนเลยดิ เย้ย ไม่เป็นไรผมใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีแล้วน่าจะอีกสามสิบวิก็เช้าแล้วครับ แต่ต้องประหยัดแบตแล้วล่ะเริ่มใช้แบตเยอะเกินไปละ โอ้ยเกือบโดน <laughs> เกือบโดนสะกิด เรียบร้อย ได้พัดลมครบแล้วครับทีนี้เหลือแค่ไม้ละกวางเขาวิ่งไล่เราจะเช้าจริงวะเรียบร้อยครับแคมเวลเต็มแล้ววันที่สี่ทีนี้ขาดอีกแค่สิบห้าอันครับ ไม่ใช่สิบห้าดิมันขาดอีกประมาณสิบแปดอัน เออก็เท่ากับว่าหนึ่งรอบอีกนิดๆนะครับ ตัดไม้ให้ครบแค่นั้นเองไม่ยากไม่ยาก โอเคเก้าสิบห้าแล้วครับขาดอีกแค่สาม เอ้ามันได้ไงพัดลมอีกตัวหนึ่ง เฮ้ยหยิบมาไม่ครบเหรออ่ะของของแถมอันนี้ <laughs> เอาเผื่อไว้ก่อนเผื่อมีตัวหนึ่งหาย โอ้ยลืมเผื่อไม้สำหรับอันนี้ว่ะมันต้องคราฟอันนี้ห้านี่หว่าเออขาดไม้อีกห้านะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไม้เพิ่มอีกนิดนึง เอาล่ะครับทุกคนทีนี้แหละของเราครบแล้วครับถึงเวลาก่อสร้าง ล็อกวอลเนี่ยครับมาทั้งหมดเลยครับเพราะว่าเราคำนวณปริมาณเอาไว้แล้ว ผมคิดว่าลานโบว์ลิ่งของเราจะเป็นตรงแถวๆนี้นะเนี่ย ฟึบเห็นว่ามันมีมันมีเส้นแบ่งเขตพอดีเอาอันนี้เป็นเส้นแบ่งเขตไป ประมาณนี้ โป๊ะหนึ่งเราต้องการความยาวนะครับเราต้องวางห่างๆนิดนึง โอเคอีกอันหนึ่ง โอเคครับนี่คือความยาวของลานโบว์ลิ่งของเรานะต้องกว้างๆนิดนึงมันจะได้มีโอกาสพลาดเยอะๆมาแล้วครับลัทธิ ไอ้พวกนี้นี่อยากจะบวกมากๆ เรียบร้อยครับอันนี้คือเลนนะเราได้เลนของเรามาแล้ว ไหนจัดเรียงพินซะหน่อยหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคครับสิบอันพอดีเดี๋ยวกินฟักทองก่อนนะจะตายแล้วหิว โอ้แต่จริงๆมันอาจจะต้องไปเก็บลูกไก่ว่ะผมผมว่าผมอาจจะต้องทำเพิ่มอีกสักชั้นหนึ่งครับ ต้องปิดทางเอาไว้ด้วยไม่งั้นเดี๋ยวเวลาโยนแล้วลูกบอลผมหาย ปิดไว้ก่อนเดี๋ยวลูกบอลหายเวลาโยนนี่เลนโบว์ลิ่งของเรานะครับแต่เดี๋ยวผมไปดูพ่อค้าเฟอร์หน่อยดิดูดิว่าเขามีอะไรช่วยให้เราตกแต่งลานโบว์ลิ่งเราได้สวยขึ้นหรือเปล่า สวัสดีจ้า ขอของหน่อย เราตกแต่งมันด้วยแบบพืชพันธุ์ไม้ อ่ะเอามาสิบอันเลยเอารั้วเอารั้วธรรมดาก็ได้มันทาสีได้ใช่ปะล่ะไหนดูดิ ตามวางห่างไปนิดว่ะ ไม่มีคอร์สด้วยไม่เป็นไรตามมีตามเกิด อันนี้ปิดนิดนึงให้มันเป็นลายเหมือนลายไม้ โอเคประมาณนี้แล้วกันลานโบว์ลิ่งของเรานะครับ เรียบร้อยนะผมว่าสิ่งที่จะเป็นลูกของเราเนี่ยเป็นแตง เป็นฟักทองไปเลยดีกว่า เพราะว่าคราวที่แล้วผมลองใช้ถ่านแล้วผมว่ามันโยนยากเกินเว้ย หันหน้าทางนี้โอเคฮึบ หนึ่ง หนึ่งสองโอเคหนึ่งสองสามอือฮึหนึ่งสองสามสี่ครับนี่เรียบร้อยครับเราเรียงพิน เรียงพิน เดี๋ยวขอให้มันแบบดูตรงๆกันนิดนึงโอเคเรียบร้อยลานโบว์ลิ่งของเราครับเสร็จแล้วทุกคนเอ่อเก่านิดนึงลานกลางป่านะครับไม่มีคนทำความสะอาดเลยหยากไย่เต็มเลย <laughs> ไหนไหนลูกบอล อุ้ยเรามีลูกเล็กที่ดูเหมาะกับขนาดพอดีเลย แต่ว่าถ้าเราอ่อนเกินเนี่ยเดี๋ยวเราอาจจะต้องลูกใหญ่ไปโยนไม่งั้นเราเราจะดูอ่อนเกินไปอันนี้ใหญ่กว่าเหรอไม่สามอันนี้เท่ากันใช่ป่ะโอเคงั้นเอาอันนี้ก่อนก็ได้มาเผื่อไว้ก่อนนะครับเผื่อเราอ่อนนี่ไหนขอทดสอบการกิ้งหน่อยได้ไหม อุ้ยได้เลยได้เลยครับแบบนี้ได้เลยครับเรียบร้อยครับทุกคนแล้วนี่ก็คือลานโบว์ลิ่งของเรานะครับมาแก้มืออีกรอบนึงนะรอบนี้นะครับลูกโบว์ลิ่งเราจะใช้เป็นฟักทองแทนเพราะว่าใช้ถ่านแล้ว <laughs> โยนไม่เข้าเลยนะครับ มีคนถามว่าทำไมไม่ใช้ลูกบาสเพราะว่าลูกบาสมันเบาเกินไม่กระทบแล้วมันไม่ล้มนะครับนี่เดี๋ยวเราลองลูกเล็กก่อนนะ เห็นไหมครับพินเราเรียงอย่างดีเนี่ยจุดเริ่มต้นคือตรงนี้นะห้ามเดินเกินเส้นนะครับลานโบว์ลิ่งเราไม่ค่อยทำความสะอาดหยากไย่เกาะเต็มเลยเอานะหนึ่งสองสามสไตร์ ล้มบ้างปะวะ <laughs> ล้มสองอันเว้ยล้มสองอันได้อยู่นะได้อยู่นะครับผมจะเก็บ spare ทุกคน spare ก็ต้องเอียงๆนิดนึงนะแถวนี้เนี่ยสาม สอง หนึ่ง spare ปุ๊บ ฮะมันเกิดอะไรขึ้นอะทำไมไม่มีไม่ไม่เป็นอะไรเลยอะลูกโบว์ลิ่งอันนี้ใช้ไม่ดีเลยไหนแก้มือดิแก้ <laughs> แก้มือดิรอบนี้ให้มันไม่ลงก็รู้กันไปนะครับ pumpkin ลูกเบลเลอร์หนึ่งสอง สามไป เฮ้ยมันกระทบไปเต็มๆแล้วแต่มันไม่ล้มเว้ยฮึบไหนขอลองอีกที ตูมโอ้โหพัดลมหนาจังวะ <laughs> ชนแล้วลูกโบว์ลิ่งผมดิ้งเด้งกลับเองเลยเห็นไหมเมื่อกี้ ขออีกที ขออีกที รอบนี้แหละสุดแรงเกิดแล้วนะเว้ยอืม อ้าวแล้วมัน แล้วมันตั้งตรงแทนอ้าวแล้วมันมันไปเอาทุกอย่างตั้งตรงหมดเลยทีนี้คะแนนที่ได้มาเสียไปแล้วนะ <laughs> โอ้ยตาย เอ้าแล้วผมกินลูกโบลิ่งด้วย และนี่ก็คือทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับ ก็คือทำลานโบลิ่งเล็กๆอันนี้ขึ้นมานะ เพราะว่าอันนี้เป็นคลิปคั่นเฉยๆนะครับ ระหว่างรออัปเดตปาร์ตี้นะ เออ วันนี้ไม่มีคลิปลงเลยเว้ย แต่ว่าถ้าจะถ่ายถ่ายเป็นโปรเจกต์ยาว โปรเจกต์ใหญ่ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าอัปเดตจะมาแล้ว เออ เราก็เลยทำลานโบลิ่งนี้ไปก่อนนะครับ นี่ลูกโบลิ่งนะ เออ ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรแปลกๆอีกรอบหน้าก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ใครมีไอเดียเจ๋งๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอามาทำนะเว้ย จะใหญ่จะเล็กแค่ไหนก็บอกได้นะครับ ผมทำได้หมดเลย แต่โปรเจกต์หน้าจริงๆผมแอบคิดไว้นิดนึงแล้วว่าจะทำเป็นร้านขนมนะ เออ เดี๋ยวรอดูกันว่าคืนนี้ potion ที่อัปเดตมาจะมีอะไรบ้างนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ แล้วก็ก็ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์ด้วยนะ แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วย ขอบคุณมากนะครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป ฮึบ สวัสดีครับ อืม หนึ่งคะแนน สวัสดีครับ